Hi guys, welcome back to my channel Thai Food Life in the U S A สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน เจอกันอีกแล้วนะคะช่อง Thai Food อาหารไทย Life in the U S A มาค่ะน้องๆ วันนี้พี่ติ๋มจะชวนน้องๆมาทำอ่า pork chop in the bag นะคะ ซึ่งเป็น pork chop ที่ว่าเราจะใส่ในถุง ซึ่งพี่ติ๋มก็ซื้อเครื่องมาแล้วนะครับ อันนี้เราทำวันนี้เราทำแบบไม่ง่าย ไม่ยุ่งยาก ซึ่งจะคุณสามีนางบอกนางอยากกิน นางเลยขอร้องให้ทำให้นาง ก็เลยจะทำตามที่นางขอ เดี๋ยวนะคะ ซึ่งเขาก็มีในในซองนี้นะคะ เขาก็มีอันนี้ให้เลยค่ะถุง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ Just second guys, give me the time. นี่นะคะ เขาก็จะให้ถุงเรามา ถุงในในซองก็มีถุงแล้วก็มีที่รัดนะคะ วันนี้เราจะทำแบบง่ายๆเดี๋ยวนะคะเปิด three fifty นี่ก็คือเครื่องผสมมาค่ะ เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก ซึ่งบางคนเขาเอาอันนี้ผสมกับน้ำแล้วก็เทเข้าไปในถุงเลยก็มีนะคะ แต่พี่ติ๋มจะเอาใช้อย่างนี้ก่อนค่ะ ทำแบบนี้ขอโทษต้องใช้มือนะคะ ส่วนพี่ติ๋มจะทำแบบนี้ก่อน มา มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาอันนี้เข้าไปเลยค่ะ ซึ่งเราจะอบประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะคะ สามร้อยห้าสิบ องศา เอ้ย ฟาเรนไฮต์ ไว้พูด โทษทีค่ะ วันนี้พูดไม่ถูกละ ซึ่งก็ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ น้องที่ทำของ pork chop นะคะ แล้วก็เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ ลืมไล่อากาศออก มาค่ะ ส่วน ส่วนผักพี่ติ๋มก็จะใช้มันอันนี้นะคะทำเอาอีกอันเดี๋ยวกลัวคุณสามีนางไม่อิ่ม เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปประมาณ พี่ติ๋มจะเบรกประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะน้องๆ มาดูกันค่ะ